สนับสนุนรายการโดย องค์การบริหารส่วนจังหวัด Nakhonsithammarat ลอยชาเล่ อาหารพร้อมห้องพัก ลอยการ์เด้นแมนชั่น ความสุขที่คุณสัมผัสได้
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับกลับมาพบกับรายการเช้านี้ที่เมืองนครนะครับวันนี้ผมหนองบ้าวจีรวัตรประวงศ์มาทำหน้าที่นะครับบอกเล่ากระซิบเรื่องราวข่าวคราวในจังหวัด Nakhonsithammarat นะครับวันนี้คุณ ปินมณีนากวารีน้องกิฟของเรานะครับก็เดินทางไปราชการต่างจังหวัดนะครับครับวันนี้ก็มีเรื่องราวข่าวคราวที่จะมาฝากกับท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะครับไล่ข่าวด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นบรรยากาศการพบญาติในเรือนจำกลางจังหวัด Nakhonsithammarat นะครับหรือว่าเรื่องราวของพี่น้องชาวสวนยางนะครับนี่เขาก็ได้ยื่นหนังสือคัดค้านการนำข้าวน้ำมันปาล์มนะครับจากต่างประเทศนะครับและก็วิทยาลัยเทคนิคสิชลนะครับก็ยินดีด้วยที่ได้รับคัดเลือกนะครับให้เข้าคัดเลือกนะครับเป็นตัวแทน ของภาคใต้นะครับอย่าเข้าคัดเลือกรับรางวัลพระราชทานนะครับหรือว่าจะไปดู ขนมเปี๊ยะนะครับอันนี้ก็เป็นช่องทางทำมาหากินอย่าเพิ่มเติมเสริมรายได้ให้กับพี่น้องประชาชนท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะครับที่ได้จะได้ มีรายได้เพิ่มขึ้นนะครับและก็ความคืบหน้านะครับจากเหตุการณ์ ทายาทเจ้าของธุรกิจดังนะครับนำปลายวันที่ถูกยิงที่ ตลาดสดโคกขวางนะครับวันนี้ก็ตั้งผู้ต้องหานะครับก็ได้เข้ามอบตัวกันจำนวนหนึ่งแล้วนะครับไปดูข่าวแรกกันเลยนะครับกับเรื่องราวคร่าวๆในบรรยากาศการพบญาติในเรือนจำกลางจังหวัด Nakhonsithammarat นะครับนี่ก็จัดขึ้นเพื่อจะให้ผู้ต้องขังที่อยู่ในเรือนจำกลางจังหวัด Nakhonsithammarat นั้นได้มีโอกาสพบปะพูดคุยพบหน้าพบตาลูกเมียญาติพี่น้องนะครับหลังจากที่ได้เข้าไปอยู่ในเรือนจำนะครับเป็นเวลานานนะครับเป็นการสร้างความสัมพันธ์และการสร้างจิตสำนึกให้กับผู้ต้องขังนะครับที่จะได้กลับเนื้อกลับตัว นะครับได้มีโอกาสมาพูดคุยกับ ญาติพี่น้องนะครับนี่โดยทางเรือนจำกลางจังหวัด Nakhonsithammarat นะครับเขาจัดกิจกรรมนี้ขึ้นนะครับโดยผู้ต้องขังที่มีความประพฤติดีนะครับไม่เคยทำผิดระเบียบของกรมราชทัณฑ์นะครับได้มีโอกาสมา พบญาติกันอย่างใกล้ชิดเพื่อเป็นขวัญกำลังใจนะครับและก็ผู้ต้องขัง ซึ่งบรรยากาศการเยี่ยมญาตินั้นก็เต็มไปด้วยรอยยิ้มนะครับทางของญาติและก็ผู้ต้องขังที่ได้มีโอกาสมาพบปะพูดคุยกันอย่างใกล้ชิดเรียกว่า มาหนังกันตึงตัวต่อตัวเลยนะครับทำให้หลายคนได้มีโอกาสกอดพ่อกอดแม่กอดภรรยาและก็กอดลูกๆนะครับได้มีโอกาสรวมนั่งกินข้าวด้วยกันนะครับญาติผู้ต้องขังหลายคนก็บอกว่ารู้สึกดีใจนะครับที่ทางกรมราชทัณฑ์นะครับได้จัดให้มีการเยี่ยมญาติแบบนี้ขึ้นนะครับซึ่งแม้ว่าปีหนึ่งเพียงไม่กี่ครั้งก็ตามนะครับแต่ก็ทำให้มีความสุขนะครับรวมถึงเป็นการให้กำลังใจ กับผู้ต้องขังที่คิดว่า ได้รับโทษอยู่ภายในเรือนจำ Nakhonsithammarat นะครับซึ่งเป็นเรือนจำกลางนะครับสามารถกลับใจมาเป็นคนดีสู้ครอบครัวและก็สังคมได้อย่างแน่นอนนะครับทางด้านของผู้บัญชาการเรือนจำกลางจังหวัด Nakhonsithammarat นะครับคุณสุรพลแก้วพราดอยก็บอกว่าการจะได้มีการเยี่ยมญาติครั้งนี้ก็เพื่อจะคืนความสุขให้กับญาติของผู้ต้องขังนะครับและก็รวมถึงผู้ต้องขังด้วยนะครับซึ่งทางเรือนจำได้จัดเตรียมและท่านทีไว้ในการอำนวยความสะดวกนะครับ และก็มีการ ตรวจเข้มนะครับมาตรการการลักลอบนำสิ่งผิดกฎหมายต่างๆที่อาจจะเล็ดลอดเข้ามาในเรือนจำอย่างเข้มงวดนะครับอันนี้อาหารต่างๆเขาก็ไม่นำเข้ามานะครับก็จะมีเจ้าหน้าที่กล้องทางเรือนจำนะครับซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่สวัสดิการของเรือนจำนี่ครับตามมาเลยก็มาจำหน่ายให้กับผู้ ญาติของผู้ต้องขังนะครับได้มาซื้อมาจับจ่ายจ่ายสร้อยนะครับในการพาไปนั่งกินนั่งรับประทานกันใน เรือนจำนะครับเพื่อได้มีโอกาสที่จะมาพูดคุยกันอย่างใกล้ชิดนะครับบรรยากาศก็เต็มไปด้วยความสุขทีเดียวนะครับที่ได้มีโอกาสพบหน้าพบตากันนะครับเพราะเราคิดว่าหลายคนนะครับคงจะได้มีโอกาส เรียกว่ามีจิตสำนึกนะครับที่จะกลับเนื้อกลับตัวกลับใจนะครับหลังจากที่ได้ ทำผิดหรือว่าลงพิษไปแล้วนะครับออกมาก็คงจะเป็นคนดีของสังคมช่วยกันพัฒนาสังคมกันต่อไปนะครับ มากันที่สมาคมสมาพันธ์นะครับสมาพันธ์สมาคมเจ้าส่วนปาล์มน้ำมันนะครับนี่ก็ก็เข้ายืนหนังสือคัดค้านน้ำมันปาล์มนะครับที่จะนำเข้ามา ห้าหมื่น ตันนะครับโดยทางคุณสมพรศรีเพชรนะครับซึ่งเป็นนายกสมาคมสมาพันธ์เจ้าส่วนปาล์มของ นะครับของจังหวัด Nakhonsithammarat บ้านเรานะครับและการนี้ตัวแทนชาวสวนปาล์มน้ำมันกว่า ยี่สิบ จังหวัดทั่วประเทศเขาก็รวมกันในฐานะสมาพันธ์สมาคมชาวสวนปาล์มน้ำมันแห่งประเทศไทยนะครับเขาก็มีการประชุมมาหรือกำหนดมาตรการในการที่จะคัดค้านการนำเข้าน้ำมันปาล์มจำนวนห้าหมื่นตันนะครับซึ่งจะมีกระทรวงพาณิชย์และคณะกรรมการนโยบายปาล์มน้ำมันและน้ำมันปาล์มแห่งประเทศไทยนะครับซึ่งเขาอ้างกันว่าน้ำมันปาล์มในประเทศไทยนั้นมีแนวโน้มว่าจะขาดแคลนและการสต็อกน้ำมันปาล์มก็ลดลงเหลือเพียงไม่ถึงแสนตันเท่านั้นนะครับนายมานัสพุทธรัตน์นะครับซึ่งเป็นประธานสมาพันธ์สมาคมชาวสวนปาล์มน้ำมันแห่งประเทศไทยนะครับนี่ก็ได้บอกว่าจะมีการยื่นหนังสือคัดค้านการนำข้าวน้ำมันปาล์มดิบกับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีนะครับก่อนการประชุมครม.นะครับเนื่องจากการนำข้าวน้ำมันปาล์มส่งผลกระทบกับราคาผลปาล์มสุกในประเทศอย่างรุนแรงนะครับหากว่าการคัดค้านไม่สำเร็จนั้นก็เชื่อว่าชาวสวนปาล์มน้ำมันทั่วประเทศก็จะมีการเคลื่อนไหว นะครับทางอย่างเห็นว่าความพยายามในการนำข้าวน้ำมันปาล์มน่าจะมีการแสวงหาประโยชน์จากกลุ่มคนบางกลุ่มนะครับและการมีป่าไม้น้ำมันปาล์มจากประเทศอินโดนีเซียนะครับจะเข้ามาถึงตอนนี้นั้นมีราคาถูกเวียงสิบแปดถึงยี่สิบบาทเศษต่อ ลิตรนั่นเองนะครับเนื่องจากว่าปัญหาน้ำมันปาล์มล้นตลาดนะครับไม่สามารถส่งออกได้ในกลุ่มประเทศยุโรปและอเมริกาการมาตรการต่อต้านการทำลายสิ่งแวดล้อมและคุกคามต่อแหล่งอาศัยของลิงอุลังอุตังนะครับเพื่อปลูกปาล์มน้ำมันนะครับในประเทศไทยก็มีราคาน้ำมันปาล์มดิบที่ราคาสามสิบสามบาทนะครับซึ่งมีราคาความแตกต่างกันอยู่มากนะครับขณะที่ผู้ประกอบการโรงงานน้ำมันปาล์มในจังหวัด Nakhonsithammarat นะครับเขาบอกว่าที่มีราคา รับซื้อกันอยู่ในขณะนี้บ้านเรานะครับปาล์มสุกนั่นก็อยู่ที่หกบาทสิบสตางค์นะครับต่อกิโลกรัมก็ถือเป็นราคาที่ดีสำหรับพี่น้องชาวสวนอยู่แล้วนะครับและก็พอปริมาณผลปาล์มสุกที่จะเข้าสู่โรงงานผลิตนั้นก็ลดน้อยลงมากนะครับจากห้าร้อยตันต่อวันนะครับกับเหลือเพียงหนึ่งร้อยสิบตันต่อวันอาคณะรัฐมนตรีมีมติให้นำข้าวน้ำมันปาล์มดิบนะครับก็ถือว่าจะส่งผลกระทบกับราคาการรับซื้อน้ำมันปาล์ม รับซื้อปาล์มของพี่น้องเกษตรกรแน่นอนนะครับนี่ก็ทางสมาพันธ์เขาก็จะยื่นหนังสือคัดค้านนะครับเพื่อให้ทางรัฐบาลนั้นได้มีโอกาสทบทวนนะครับเรื่องของการนำข้าวน้ำมันปาล์มดิบนะครับก็นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของพี่น้องเกษตรกรนะครับที่จะ ไม่อยากให้มีน้ำมันดิบจากต่างประเทศเข้ามานะครับเพื่อช่วยให้พยุงราคาในประเทศนั้นได้มีราคาที่สูงขึ้นนะครับแต่อีกด้านหนึ่งก็คือผู้บริโภคนะครับอาจจะบริโภคน้ำมันที่แพงขึ้นนะครับน่าก็นำเข้าสิบแปดถึงยี่สิบบาทในการลดลงสิบบาทพี่น้องเกษตรกรพี่น้องผู้บริโภคก็อาจจะได้ประโยชน์นะครับแต่คนที่ปลูกปาล์มอาจจะเสียประโยชน์นะครับอันนี้ก็ต้องมาข้อสรุปกันเพื่อจะนะครับให้สามารถไปกันได้นะครับทั้งคนที่บริโภคและก็คนที่ปลูกนะครับ ไปกันที่วิทยาลัยเทคนิคสิชลนะครับนี่ก็ได้รับคัดเลือกให้เข้ารับประเมินสถานศึกษา อาชีวศึกษานะครับเพื่อเข้ารับรางวัลพระราชทานนะครับโดย แรกแต่นะครับวันที่สิบเก้าที่ผ่านมานะครับวิทยาลัยเทคนิคสิชลนะครับมีการประเมินสถานศึกษาเพื่อรับรางวัลพระราชทานประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ก็ได้เข้ามาประเมินนะครับโดยนำโดยนายวีรศักดิ์อินกรับซึ่งเป็นผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคชุมพรนะครับประธานคณะกรรมการพร้อมด้วยกรรมการอีกแปดฐานนะครับเดินทางมาประเมินวิทยาลัยเทคนิคสิชลนะครับที่ได้รับคัดเลือกให้เข้ารับการประเมินสถานศึกษาอาชีวศึกษาเพื่อรับรางวัลพระราชทานประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับนี่ก็มี ผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคสิชลนะครับเรืออากาโตสมพรปานดำนะครับและคณะผู้บริหารบุคลากรทางการศึกษาและนักเรียนนักศึกษานะครับขอให้การต้อนรับคณะกรรมการที่เข้ารับการประเมินสถานศึกษาอาชีวศึกษาในครั้งนี้นะครับวิทยาลัยเทคนิคสิชลนั้นนะครับก็เป็นสถานศึกษาอาชีวศึกษาสังกัดสำนักงานคณะกรรมการอาชีวศึกษานะครับอยู่ในความรับผิดชอบของสำนักงานศึกษาธิการภาคสิบเอ็ดนะครับก็มีการศึกษาที่ประกอบด้วยชุมพรสุราษฎร์ Nakhonsithammarat ปัตตานีสงขลาและสตูลนะครับและก็เป็นสถานอาชีวศึกษาขนาดเล็กนะครับมีนักเรียนนักศึกษาไม่เกิน หนึ่งพัน คนนะครับ สถานศึกษาที่ได้รับรางวัลสถานศึกษาพระราชทานเป็นสถานศึกษาที่มีการจัดการศึกษาที่ได้มาตรฐานและก็มีคุณภาพนะครับทางด้านของคุณภาพและ จะ ข้องการจัดการเรียนการสอนการบริหารหลักสูตรและการรวมถึงคุณภาพของนักเรียนนักศึกษาด้วยนะครับ ความสัมพันธ์ระหว่างสถานศึกษากับผู้ปกครองและชุมชนนะครับอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับใน <coughs> ข้อกำหนดนะครับและการบุคลากรและการบริหารบุคลากรบุคคลความดีเด่นของด้านศึกษานะครับรวมถึงต้องได้ค่าเฉลี่ยของคะแนนการจัดการศึกษานะครับตามแบบประเมินการศึกษาแต่ละด้านนั้นไม่ต่ำกว่า สองจุดศูนย์ศูนย์ นะครับต้องได้ค่าเฉลี่ยของคณะกรรมการรวมการจัดการศึกษาทุกด้าน ตามแบบประเมินการศึกษาไม่ต่ำกว่า สามจุดห้าศูนย์ นะครับก็สูงพอสมควรนะครับแต่การนอกจากนั้นก็จะได้คะแนนเฉลี่ยรวมจากกรรมการทุกคนสูงสุดนะครับและได้ค่าเฉลี่ย รวมสูงสุดจากกรรมการแต่ละคนไม่เกินกว่ากึ่งหนึ่งของจำนวนกรรมการที่ทำการประเมินนะครับโดยนักศึกษาที่เข้ารับการประเมินและคัดเลือกจะต้องเป็นนักศึกษาที่ไม่เคยได้รับรางวัลพระราชทานหรือได้รับรางวัลพระราชทานแก่ก่อนปีการศึกษาที่มีการประเมินนะครับเป็นช่วงระยะเวลาสามปีนะครับจึงจะมีสิทธิ์ส่งเข้ารับการประเมินด้วยนะครับอันนี้ก็ขอให้กำลังใจนะครับและก็ช่วยกันลุ้นนะครับท่านการศึกษาในจังหวัด Nakhonsithammarat บ้านเรานะครับวิทยาลัยเทคนิคสิชลที่จะได้ รับรางวัลนะครับราชทานหรือไม่นะครับในการดูการจัดการการเตรียมความพร้อมนะครับของวิทยาลัยเทคนิคสิชลแล้วก็ดูแล้วก็นะครับน่าชื่นชมและก็ถือว่ามีความพร้อมมากทีเดียวนะครับโดยเฉพาะท่านผู้อำนวยการนะครับเรืออากาศโทสมพรปานดำนะครับเป็นคนที่มีความรู้มีความสามารถมีประสบการณ์มากนะครับก็ ช่วยกันลุ้นและให้กำลังใจกันนะครับเพื่อที่จะได้เข้ารับรางวัลนะครับประกาศผลวันในต่างรายการชานิที่เมืองคนก็จะนำมา บอกเล่ากระซิบกันให้ทราบกันต่อไปนะครับ ก่อนที่จะไปปรักเมฆกันนะครับวันนี้เรามีนะครับช่องทางทำมาหากินกล้อง พี่น้องประชาชนนะครับที่ทางฝ่ายรายการของเราได้ไปจัดทำเป็นสกู๊ปกันมานะครับเพื่อนำมาควักแล้วก็อาจจะเป็นช่องทางหนึ่งที่จะช่วยกันทำมาหากินได้นะครับแล้วก็เป็นแบบอย่างตัวอย่างนะครับกันก็คือการทำขนมเปี๊ยะนะครับ ครับเดี๋ยวช่วงหน้านะครับปักกันก่อนตรงนี้เลยช่วงหน้ากลับมาดูสกู๊ปพิเศษเรื่องของการทำขนมเปี๊ยะกันครับ อ๋อมีปัญหาต่างๆเทคนิคนะครับก็เดี๋ยวดูข่าวต่อไปกันเลยนะครับเรื่องของ มูลนิธิมุสลิมนะครับที่เขาได้มีผู้ประสานงานเรียกร้องให้สำนักข้าหลวงใหญ่ผู้ลี้ภัยเข้าดูแลพวกโรฮิงญานะครับที่อำเภอหัวไซนะครับนั่นก็คือเป็นเรื่องของ นะครับ กลุ่มข้าหลวงผู้ลี้ภัยนะครับที่ได้ประสานกันมานะครับโดยผู้ประสานงานมูลนิธิมุสลิมเพื่อสันติเตรียมยื่นหนังสือถึงสำนักงานข้าหลวงใหญ่ผู้ลี้ภัยแห่งสหประชาชาติเรียกร้องให้หันมาดูแลชาวโรฮิงญาที่ตกเป็นเหยื่อของการค้ามนุษย์นะครับและก็รวมถึง ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรหัวไซนะครับก็บอกว่าจะเร่งสอบสวนห้าผู้ที่กระทำผิดได้เร็วที่สุดนะครับ ที่มัสยิดอัตตะกวานะครับบ้านนาซ่านตำบลหัวไซอำเภอหัวไซ ซึ่งเป็นสถานที่นะครับรวบรวมเครื่องอุปโภคบริโภคที่นำไปแจกจ่ายให้กับพี่น้องชาวโรฮิงญานะครับที่พักพิงชั่วคราวอยู่ภายในศูนย์ช่วยเหลือมนุษยธรรมอำเภอหัวไซนะครับหลังสถานีตำรวจภูธรหัวไซนั่นเองนะครับตลอดทั้งวันก็ยังมีพี่น้องประชาชนนะครับเดินทางมาบริจาคช่วยเหลือสิ่งของกันอย่างต่อเนื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเครื่องใช้เครื่องอุปโภคบริโภคนะครับด้านของนาย ยาซีนมัวมัดนะครับซึ่งเป็นผู้ประสานงานมูลนิธิมุสลิมเพื่อสันติก็บอกว่านะครับเตรียมที่ยื่นหนังสือถึงองค์กรสหประชาชาติอีกครั้งนะครับหลังจากที่มีความพยายามขับเคลื่อนเรื่องนี้มาแล้วไม่น้อยกว่าสามครั้งนะครับโดยเฉพาะสำนักข้าหลวงใหญ่ผู้ลี้ภัยแห่งสหประชาชาติที่ต้องการให้หันมาดูแลกลุ่มชาติพันธุ์ชาวโรฮิงญาที่เป็นเหยื่อการค้ามนุษย์นะครับในขณะที่ทางตำรวจภูธรอำเภอหัวไซนะครับพันตำรวจเอกประวิตรจันทบัตรนะครับซึ่งเป็นผู้กำกับนะครับก็บอกว่านั้นก็กำลังตอนนี้นั้นกำลังเร่งที่จะสืบสวนห้า นะครับผู้ที่กระทำผิดและการรายละเอียดทั้งหมดนะครับเพื่อจะสรุปสำนวนคดีและก็จะส่งให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้รับทราบกันโดยเร็วนะครับถึงตอนนี้นั้นก็ได้รับผลกระทบจากพี่น้องชาวโรฮิงญาเหมือนกันนะครับเพราะว่าที่มาพักอาศัยอยู่นั้นก็จำนวนมากนะครับเกือบร้อยคนทีเดียวกับบริเวณที่อยู่นั้นก็คับแคบนะครับรวมถึงท่านที่ก็อยู่ในชุมชนไกลบ้านพักเจ้าหน้าที่ไกลชุมชนของพี่น้องที่อยู่ใกล้เคียงนะครับนี่อาจจะมี กลิ่นเหม็นจากคลองน้ำนะครับหรือว่าสิ่งต่างๆมันคนอยู่มากนะครับบางทีการดูแลอาจจะไม่ทั่วถึงนะครับและก็เตรียมที่จะ ส่งมอบชาวโรฮิงญาให้ให้พัฒนาสังคมและความมั่นคงมนุษย์ต่อไปนะครับหลังจากที่มีการเร่งสอบสวนเรื่องราวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ก็พยายามทำอย่างเร็วที่สุดนะครับเพื่อให้กระบวนการต่างๆนั้นเดินไปอย่างรวดเร็วและก็ได้ส่งมอบชาวโรฮิงญานะครับไปให้กับพัฒนาสังคมนะครับ ที่ก็นำจิตนำใจของพี่น้องชาวจังหวัด Nakhonsithammarat บ้านเรานะครับก็ลังไล่กันไปช่วยเหลือดูแลนะครับเรียกว่าไม่ขาดสายทีเดียวนะครับนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ นะครับเป็น มนุษยธรรมและก็เป็นก็เรียกเป็นน้ำจิตน้ำใจของพี่น้องคนคนของเรานะครับที่ไม่เคยแรงน้ำใจที่เพื่อน นะครับตกทุกข์ได้ยากหรือว่าพลัด พลัดถิ่นพลัดบ้านมามาอยู่บ้านเรานะครับก็ได้มีโอกาสที่จะช่วยเหลือดูแลกันนะครับนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะช่วยกันนะครับในฐานะเพื่อนมนุษย์ด้วยกันนะครับสัตว์โลกด้วยกันนะครับ ครับอีกข่าวคราวหนึ่งนะครับนี่ก็ความคืบหน้าทางด้านของผู้ต้องหาคดีฆ่านักเรียนนอกนักธุรกิจเจ้าของน้ำไพรวันรีสอร์ทนะครับ โดยแต่วันที่สิบเก้าที่ผ่านมานะครับหน่วยปฏิบัติการพิเศษเรียกว่านบพของตำรวจภูธรจังหวัด Nakhonsithammarat บ้านเรานะครับ พลตำรวจตรีเกียรติพงษ์ข้าวสำอางนะครับซึ่งเป็นผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัด Nakhonsithammarat นะครับก็ได้มีการแถลงข่าวนะครับเรื่องของแก๊งตาโพที่ได้เข้ามอบตัวจำนวนสี่คนนะครับก็มีนายสิทธิพร ข้าวซุกนะครับหรือว่าโบตัสอายุสามสิบห้าปีนะครับและการนายปริรัตน์แก้วสวัสดิ์อายุสามสิบสี่ปีนะครับนายนิยมจิตประดุงอายุสามสิบสองปีนะครับและก็นายจุลจักรส้มพงศ์นะครับอายุสามสิบสี่ปีนะครับทั้งสี่คนนี้ก็เข้าหมอบตัวกับตำรวจภูธร นะครับเพื่อที่จะต่อสู้คดีกรณีก่อเหตุยิงนายทีสิทธิ์ท่าวระอายุยี่สิบเจ็ดปีนะครับซึ่งเป็นทายาทนักธุรกิจของน้ำไพรวันนะครับ ที่ตั้งอยู่ในตำบลกรุงชิงอำเภอนพิตำจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับเสียชีวิตนะครับพร้อมด้วยจ่าสิบเอกพานุวัฒน์คงมีศรีอายุยี่สิบเจ็ดปีเช่นเดียวกันนะครับในการยังสาหัสอยู่นะครับอยู่ที่โรงพยาบาลรักษาตัวอยู่โรงพยาบาลนะครับ และก็นอกจากนั้นนะครับบอกว่าเหตุเกิดตั้งแต่คืนวันที่สิบสอง ที่ผ่านมานี่เองนะครับที่บริเวณตลาดสดกูขว้างตำบลทาวังอำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราชบ้านเรานะครับสาเหตุนั้นการมาจากการมองหน้ามาจากการการเม่นกันนะครับจนก็นำไปสู่ก่อเหตุยิงถล่มกันนะครับลั่งหมอบตัวผู้ต้องหาทั้งสี่คนก็ยังให้การปฏิเสธกันอยู่นะครับนายสิทธิพรหรือว่าโบตัสนะครับก็บอกกับเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับว่าในคืนเกิดเหตุนั้นตนได้พาเพื่อนกว่าสิบคนนะครับไปทานข้าวต้มในร้านดังกล่าวนะครับขณะที่ตนยืนคุยกับเพื่อนสาวนะครับจ่าสิบเอก พานุวัฒน์นะครับซึ่งเป็นทหารที่มากับนายทีสิทธิ์นะครับก็ได้พูดเซลตนเองและก็ นะครับได้พูดเซลนายโบตัสเนี่ยครับที่ และนายโบตัสเองก็ได้เข้าไปพูดคุยนะครับแต่เขาไม่มีอะไรกันนะครับหลังจากนั้นก็ได้แยกย้ายนะครับแต่กับเราก็ว่ามีเสียงปืนดังขึ้นนะครับตนเองก็จะลงไปเคลียร์แม่ทะเลาะกันนะครับแต่พอลงไปเป็นช่วงเป็นช่วงที่ต่างซ่องควายจากปืนยิงกันแล้วนะครับโดยนายเนตกับนายแนนเพื่อนในกลุ่มที่เป็นคนยิงนะครับใส่ควาย ผู้ตายก่อนนะครับจากนั้นนายนายวี่ก็ไปแย่งปืนยิงซ้ำผู้ตายจนเสียชีวิตนะครับหลังจากนั้นก็พากันหลบหนีนะครับซึ่งตอนแรกก็ไม่กล้ามามอบตัวแต่เมื่อทางผู้ใหญ่เขาบอกว่าไม่มีปัญหานะครับจึงมามอบตัวเพื่อแสดงความบริสุทธิ์ว่าตนและเพื่อนทั้งสี่คนไม่เกี่ยวข้องกับเหตุที่เกิดขึ้นนะครับเพียงแต่อยู่ในเหตุการณ์เท่านั้นนะครับในทางด้านของผู้การของเรานะครับพลตำรวจตรีเกียรติพงษ์ข้าสมางนะครับเขาบอกว่าผู้ต้องหาสี่คนที่ได้เข้ามอบตัวในครั้งนี้เจ้าหน้าที่ก็ได้ควบคุมตัว นะครับโดยยังไม่ให้มีการประกันตัวแต่อย่างใดนะครับซึ่งการสอบสวนกาเพราะว่าผู้ต้องหาตั้งสี่คนนี้ครับที่รวมก่อเหตุฆ่านายที่เสียชีวิตนะครับจ่าสิบเอกพานุวัฒน์ได้รับบาดเจ็บในสาหัสในครั้งนี้นะครับได้หนีกบดานไปอยู่ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับและก็ก่อนที่จะมามอบตัวนะครับทั้งสี่คนนอกจากจะเร่งติดตามตัวอีกสามคนนะครับที่มีหมายจับอยู่แล้วนะครับซึ่งนายสิทธิพรหรือโบตัสก็บอกว่าช่วงแรกที่มีการติดต่อกันนะมีช่วงแรกนี่ได้ติดต่อกันนะครับแต่ช่วงหลังนี้ก็ขาดการติดต่อกันนะครับนี่ตำรวจก็จะได้เร่งดำเนินการติดต่อนะครับ จะเร่งดำเนินการจับกุมกันต่อไปนะครับทั้งหมดเจ็ดคนด้วยกันนะครับที่ได้ออกหมายจับกันไปเรียบร้อยแล้วนี่ก็เป็นความ คืบหน้านะครับกรณีที่นะครับเกิดเหตุอุกชะเรียกว่าเกิดเหตุสะเทือนขวัญนะครับและก็เป็นสิ่งที่เป็นเป็นข่าวคราวไปทั่วประเทศทีเดียวและได้รับความสนใจจากพี่น้องประชาชนจำนวนมากนะครับก็ถือว่าเป็นข่าวใหญ่ในรอบ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ตอนปีรับตอนปีทีเดียวนะครับข่าวข่าวคราวของเหตุยิงกันที่ตลาดสดคูขว้างนะครับในเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาก็นะครับพยายามที่จะกดดันผู้ต้องหาที่เหลืออีกสามคนนะครับเพื่อให้เข้ามอบตัวหรือตามจับกุมกันต่อไปเพื่อนำมา ดำเนินคดีนะครับนี่ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่ถือว่าเป็นความไม่ ปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของพี่น้องประชาชนเหมือนกันนะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจเองก็ต้องเร่งทำงานกันเต็มที่เพื่อที่จะนะครับให้พี่น้องประชาชนนั้นอุ่นใจและก็ได้เชื่อมั่นนะครับใน การทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจกันต่อไปนะครับ ครับวันนี้ก็ข่าวคราวเรื่องราวต่างๆนะครับก็คงจะหมดเวลาเพียงเท่านี้นะครับเกิดการขัดข้องทางด้านของเทปโทรทัศน์นะครับเพราะว่าไม่สามารถเพลย์ภาพเทปได้นะครับในทางข้อไปท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านด้วยนะครับที่ไม่สามารถรับชมนะครับภาพข่าวต่างๆได้นะครับขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติรับชมรายการนะครับเช้านี้ที่เมืองคอนนะครับหมดเวลาลาก่อนสวัสดีครับ